เรา มาดังทาง
ทางล็อกแต่ว่าหัวใจผมเป็นลิฟต์กับออยครับผม
เคยโดนบ้างไหมแฟนคลับอะจับนู่นจับนี่ในเขตห่วงห้ามกี่ครั้งบ่อยไหม
เคยเจอ ไม่บ่อยมากแต่ว่าครั้งที่โดนก็มีความสุข
ลองแต่งให้พี่สักเพลงดูดิ
ผมไม่ได้เป็นสายด้นสดเท่าไหร่ แค่ขอเวลาให้ฉัน
สนับสนุนโดยไตรราจีน่า
ลูกชิ้นเนื้อโกเด้งและลูกชิ้นหมูโฮเด้ง
ดี
โอ้โหหัวฟีบเลยนะ อ่ะ5 4 3 2สวัสดีค่ะพบกับรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมนะคะรายการที่จะพามาเมาส์ในเรื่องที่คนอื่นไม่รู้แต่แม่รู้ค่ะวันนี้เรามาที่ฟาร์มผักนะคะ Home Fresh Hydro Farm นะคะโหนี่มาเลือกเก็บกันได้เลยแล้วค่อยเอาไปทำกินอันนี้นะคะเขาเรียกว่า Red Coral นี่นะ
ดูตำแหน่ง
แล้วก็เก็บอย่างนี้เลยนะคะหญ้าอ่อนไม่ค่อยได้กินก็กินผักอ่อนๆไปนะคะ
พี่คิมสวัสดีครับ
กินผัก สวัสดีค่ะโอ้โหของเขาดีจริงๆเทปนี้นะคะคุณ
<laughs> ครับ
หนุ่มกะลา หนุ่มชอบกินไหมผักพวกนี้
ไม่ชอบครับ
ฮะ
แต่กินได้
ปกติแล้วเป็นคนกินอาหารเพื่อสุขภาพไหม
ถ้าถามว่ากินผักไหมอะไม่ค่อยแต่ว่าถ้าถามว่ากินเพื่อสุขภาพไหมกินเลือกกิน
อ๋อ เป็นคนเลือกกิน
เลือกกิน
อาหารเพื่อสุขภาพ่
ใช เลือกกิน
อดเลยพอว่าเป็นคนเลือกกิน
<laughs>
แล้วล่าสุดเนี่ยลูกสาวเนี่ยตอนนี้กี่ขวบแล้ว
ขวบ10 เดือนครับ
ชื่อ
น้องมินครับ
น้องมินที่แก้มยุยๆอ่ะ
ผอมนะครับตอนนี้
เหรอ
ไม่ได้รับงานมา2 ปีลูกผอมนะครับ
แหมผู้ชายมาแม่ลืมทุกอย่างเลยขอใส่แมสนิดนึงนะจ๊ะนี่เลยยังไงนะต่อทำธรรมชาติหรือว่าเราเอาเชื้อเราไปเก็บก่อน
เราเอาเชื้อเราไปเก็บ เอาไปผสมเสร็จแล้วก็มากลับเข้าสู่ร่างกายครับ
แล้วเราตั้งใจไหมว่าจะให้เป็นผู้หญิง
ก็ ตั้งใจครับผมมีความฝันว่าถ้ามีลูกสาวยังให้ลูกสาวนอนอยู่ตรงนี้แล้วอ้อนเรามาอ้อนอะไรอย่างเงี้ย
สรุปออกมา
รู้สึกนะโอ้ไม่เป็นแบบนั้นเลยสักนิดนึงดีใจด้วยคุณได้ลูกชาย
ทำไมลูกเป็นยังไง
โอ้โหซนมากครับซนแบบว่าเผลอนิดนึงเนี่ยถ้าเราเผลอนะขึ้นไปนั่งบนโต๊ะกินข้าวแล้วอะอย่างล่าสุดเนี่ยที่โต๊ะทำงานคุณแม่เขาอะมาเห็นอีกทีก็คือครึ่งตัวอยู่บนโต๊ะทำงานอีกครึ่งตัวอยู่ที่เก้าอี้ที่มันกำลังจะแยกห่างกันเงือบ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 อย่างเงี้ย
คิดว่าจะมีอีกไหมลูกอะ
ไม่มีแล้วครับ <laughs> ช่วงแรกๆอะ
เอาคุณ
เราคุยกันเลยว่าพอแล้วเนอะเพราะว่ามันเหมือนคนแก่นั่งเลี้ยงลูกอะ คือแบบพอเนอะนั่งกันอยู่สองคนตอนตี 3แล้วมองหน้ากันแบบพอนะ
มันเหนื่อยเหรอเลี้ยงลูก
เพราะมันเหนื่อย ตีกันระเบิดเลยพอลูกร้องอ่ะเราจะมีเทคนิคในแบบที่เราคิดกับแบบที่เขาคิดมันจะแตกต่างกันว่าทำไงให้ลูกหายร้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ
คุณทำยังไงครับคุณหนุ่ม
ผมก็ไม่ได้ทำอะไรผมก็ปล่อยให้ร้องไป คุณแม่เขาก็จะรู้สึกว่ามันจะขาดใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเข้าไปดูแลอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันก็ มีความสุขถูกไหม
ครับ <laughs> มีความสุขมาก
อ่ะจริงๆแล้วพวกนักร้องนักดนตรีอ่ะ ปกติละหนุ่มอ่ะเวลาไปงานต่างๆอ่ะหนุ่มอ่ะจะไม่กลับบ้านยังไม่กลับบ้านเร็วร้อง1
ครับ
ชั่วโมงถ่ายรูปอีก3 ชั่วโมงคุณ
ครับพอจบคอนเสิร์ตของผมเนี่ยเช่นผมโชว์เสร็จตี 1ผมจะถ่ายรูปกับแฟนเพลงไปจนถึงตี 3เป็นอย่างต่ำ
เคยนับคนไหมว่ามากที่สุดหนุ่มถ่ายไปกี่คน
ซึ่ง ถ้าเป็นสถิตินะคือจบคอนเสิร์ตใหญ่ครับน่าจะอยู่ประมาณ3 ถึง 1,000
พูดจริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงครับเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ถ่ายแล้วรู้สึกว่าอยากตายอ่ะคือแบบ
เหนื่อยจนจะตายแล้ว
เหนื่อยจนแบบ
ถ้าดิฉันเป็นแฟนคุณกลับมาคุณทำการบ้านต่อไม่ได้แล้วคุณทำอะไรไม่ได้แล้ว
ถึง
คุณจะต้องพักร่างของคุณที่แหลกสลายไปอีกสักอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
อย่างน้อยที่สุดก็เอาผักพวกนี้กลับไปฝากลูกฝากเมียที่บ้านนะคุณ
ครับ ได้เลยครับ
ไหนสิ มีอีกเยอะแยะเลยค่ะคุณนี่วันนี้จะเป็นวันที่พี่จะบังคับให้หนุ่มกินผักนะ
ครับได้ครับ
แล้วหนุ่มต้องไปปรุงเองข้างในนะ
ได้ครับ ได้เลยครับ
เดี๋ยวเราจะไปปรุงผักกันค่ะตามมา ที่นี่คือ Home Fresh Hydro Farm นะคะถ้ามาเก็บที่นี่เต็มตะกร้าหรือจะซ้อนหนาแค่ไหนก็ช่าง350 บาทวันนี้เราจะมาทำสลัดอันนี้เขาจัดของเขาเป็นอย่างนี้
สวยมากครับ
หนุ่มจัดสไตล์ร็อกพี่ถามจริงเวลาร้องทำไมเสียงมันจะอ้อนๆหน่อยน้อยใจนิดๆเคยร้องเพลงสมหวังไหม
ครับ ครับ เคยร้องเพลงสมหวังครับ
ร้องไงเพลงสมหวังเราเนี่ย
สมหวังนะครับนะครับ
นี่น่าล่ะมีทีมงานบอกว่าตัวจริงๆเขากวนตีน
<laughs> นิดนิดครับนิดนิดหน่อย
โอเคอะลองทำดู
ได้ครับทำตามเขาเดี๋ยวทำตามเขา
อ่ะ โหเมื่อไหร่เสร็จอะอย่างเงี้ย
เออช้ามากนะครับ
ชอบ หนุ่มทำอะไรพี่ก็ชอบเคยโดนบ้างไหมแฟนคลับอะจับนู่นจับนี่ในเขตห่วงห้ามกี่ครั้งบ่อยไหม
<laughs> เคยเจอ ไม่บ่อยมากแต่ว่าครั้งที่โดนก็มีความสุข <laughs> คือ
อีน้องนั่นบอกว่าเพิ่งรู้ว่าหนุ่มกะลาเต็มไม้เต็มมือ
อ่า
สวยไหม
<laughs> นั่ง อ๋อสวยครับ ยืนยันเลยสี่คนนี่คือนั่งอยู่แล้วผมแบบโอ้โห
ตัวท็อป
ตัวท็อปสวยเลยบนสุดของห่วงโซ่อาหารแล้ว
<laughs> ไปเดี๋ยวร้องเพลงเลยไปจับจ้องเขาได้
คงอยากจะจับมือผมแต่คงพลาดพอจับโดนแล้วเขาก็หันกับ <laughs> เพื่อนเพื่อนก็ชอบใจใหญ่
ได้ยินเสียงเขาพูดไหม
ไม่ครับ
รู้ไหมว่าเขาพูดว่าอะไร
อ่าครับ
เอแคลร์ ถ้าเป็นห่อหมกเขาจะไม่ขำเขาจะแบบ หุยหลังจากเขาจับและเรียบร้อยแล้วต้องเอากีตาร์มาพาดปิดไว้เลยนะเพราะยืนไม่ได้เลยยืนได้ไหม
ทำไป ครับ โอ้ไม่ปิดสิครับ ยืนได้ครับ ไม่แต่ว่าไปฝั่งนั้นบ่อยหน่อย
เราเป็นคนขี้เล่นเป็นตัวจริงเป็นคนขี้เล่นไหมหนุ่ม
ชอบแหย่มากกว่า
ชอบแกล้งไหมชอบแกล้งเพื่อนไหม
ชอบแกล้งชอบแกล้งเป็นคนชอบแกล้ง
เคยแกล้งเพื่อนในใจหนักๆไหมใน
เคยแกล้งแม่ดีกว่าตกกลางคืนผมเคยซื้อวิกแล้วก็ใส่วิก
ไม่ใช่คนดีนะเราอะ
แล้วให้รถตู้เวลาไปส่งแบบไปจอดไกลๆผมเดินเข้ามาเองเดินเข้ามาก็ใส่วิกกดออดแม่ยืนตัวแข็งอยู่ในบ้าน ใครวะ
เราแกล้งแม่ขนาดนั้นเลยเหรอ
แกล้ง
เราต้องวางแผน
ไม่ต้องวางหรอกครับพอนึกอะไรออกก็เอาเลยครับ
อ่ะอ้าวคุยเพลินเสร็จแล้ว
เดี๋ยวขอผมเกลี่ยนิดนิดหน่อย
เกลี่ยนิดนึงนะคะ
เกลี่ยนิดหน่อย
เรามาชิมกันว่าเป็นยังไง น้ำสลัดอร่อยมาก เดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้แล้วเรานั่งคุยกันจริงๆจังดีกว่าพักเรื่องราวสนุกๆของหนุ่มกะลากันแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวแม่จะพาไปสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งที่สายรักสุขภาพห้ามพลาดไปดูกันว่าที่ไหน
ได้ครับได้ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะมาอยู่กับเนสค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะเราอยู่ที่งาน Organic Weekend Market 2022 ตลาดนัดอินทรีย์นะคะที่อยู่ใจกลางเมืองสำหรับในครั้งนี้นะคะ ใครที่เป็นสายสุขภาพสายออร์แกนิก หรือชื่นชอบผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับชุมชนพลาดไม่ได้เลยกับงานในครั้งนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเจอกันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับท่านรองอุดมศรีสมทรงค่ะ รองอธิบดีกรมการค้าภายในนะคะ ก่อนอื่นอยากจะถามท่านก่อนเลยค่ะว่าจุดเริ่มต้นของการเกิดงานในครั้งนี้
งาน Organic Weekend Market นะครับซึ่งทางกรมการค้าภายในมีกำหนดที่จัดขึ้นมาเพื่อหาตลาดให้กับเกษตรกรนะครับที่ทางกรมการค้าภายในให้การส่งเสริม
ค่ะ
ซึ่งในการจัดงานเราก็มีทั้งบูธขายของต่างๆ แล้วก็มีการหาตลาดเชื่อมโยงทางตลาดออนไลน์ แล้วก็การเจรจา Business Matching ให้กับผู้ประกอบการด้วยครับ
อยากให้ท่านรองนะคะ ได้พาเราเดินทัวร์แล้วก็ดูกันว่ามีสินค้าอะไรบ้างค่ะท่าน
ครับเชิญเลยครับ
ในส่วนของฟาร์มนี้ก็จะเป็นผักออร์แกนิก
อันก็คือมั่นใจด้วยค่ะ
ครับใช่ครับ
นี่คืออะไรคะ
สเปรย์ aromatherapy ก็ต้องขอบคุณกรมการค้าภายในค่ะ เป็นการช่วยผู้ประกอบการได้อย่างดีที่สุดเลยค่ะ
ครับ
นอกจากนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอีกมากมาย ทั้งกิจกรรมออร์แกนิก นิทรรศการเกษตรอินทรีย์น่ารู้ รวมทั้งกิจกรรมประกวดการถ่ายภาพในคอนเซปต์ Organic in Love รวมทั้งมินิคอนเสิร์ตจากสิงโตนำโชคและอิงค์วรันธรคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าที่นี่นะคะ เราจะได้มาเลี้ยงไก่ ซึ่งไก่เนี่ยจะฟักออกมาเป็นไข่ปลอดสารพิษเลยค่ะ สามารถมาได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 27 มีนาคม ทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์นะคะ ที่ G Garden หลังอาคารห้างเซ็นทรัลพระราม 9 นะคะ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Facebook สถานีออร์แกนิกค่ะ เดี๋ยววันนี้เน็กขอตัวไปช็อปก่อนนะคะ
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด เครื่องสำอาง BSC เปลี่ยนคุณให้สวย
หนุ่มนี่เป็นคนที่งานแน่นมากๆเลย
ครับ
เคยไปเล่นงานไหนที่คนเยอะที่สุดแน่นที่สุดที่ไม่ใช่คอนเสิร์ต
ที่ภาคอีสาน เป็นงานกลางแจ้งแบบงานประจำปีอะครับเก็บค่าเข้าประมาณแบบ40 บาทมั้งครับหรือเนี่ยแถวๆเนี้ยครับเก็บได้ประมาณล้านหนึ่งอะครับ
ต้องเกือบแสนน่ะหลายหมื่นคน
ครับเยอะเยอะมากเต็มสนามกีฬา
โอ้ หนุ่มไม่ได้ดังแค่ในนี้หนุ่มดังไปถึงประเทศเพื่อนบ้านเรา
ครับ จริงๆก็ไปทัวร์ต่างประเทศปกติครับแต่ว่าไอเหตุการณ์เนี้ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ตอนนั้นเล่นคอนเสิร์ตทุกวันแล้วมันก็มีวันว่างหนึ่งวัน
ค่ะ
เราก็ไป hang out กันที่ประเทศเพื่อนบ้าน
ไปเที่ยวที่ลาว
ไปเที่ยวลาวแล้วก็สวยมากสวยมากเมาแล้วก็น็อกไปตอนไหนไม่รู้
สวยมากเลยประเทศเขาอะ อืม
ก็หลับไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ผมตื่นขึ้นมาเพราะมีคนตะโกนเรียกผมพี่หนุ่มพี่หนุ่มพี่หนุ่มเนี่ยลั่นเลยอะผมก็ตื่นมาด้วยสภาพแบบแย่มากตอนนั้นคือแบบเปิดประตูออกไปอะคนแบบอยู่ข้างนอกอะเป็นร้อยอะ
โอ้โหคุณ
ตะโกนเรียกแต่สภาพผมไม่น่าโผล่ไปเลยนะตอนนั้นคือแบบเมาน้ำลายยืด คือเราตกใจไงว่า ใครมาเรียกเราอะไรอย่างเงี้ยนั่นเป็นเหตุการณ์ที่รู้สึกว่าผมประทับใจว่าเขาแบบเขาชอบเราอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราทำไงครับโบกไม้โบกมือ
แล้วไม่ครับผมกลับไปนอนต่อ
เพราะว่า
<laughs> ไม่ครับก็มีโบกไม้โบกมือนิดหน่อยครับ
โบกไม้โบกมือ
ครับ
อยู่ในประเทศไทยเนี่ย มีจังหวัดไหนไหมที่แบบคุณไปแล้วแบบเขาให้ไม่ให้เข้า
คือสมัยก่อนเนี่ยที่ผมเคยได้ยินอ่ะมันจะมีวงอยู่ประมาณ 4-5 วงในไทยนะครับไอ้วงพวกเนี้ยที่เขาแบ็คลิสต์ไหมเนี่ย
ค่ะ
เจ้าภาพมึงอย่าจ้างมานะ เพราะว่าไอ้วงพวกนี้ไปทีไรนี่คือนอกจากคนเยอะแล้วคืออาจจะมีตีกัน
ตีกันด้วยเพลงอะไร
ขอเป็นตัวเลือกก็ตีครับ
อ่านร้อง
ขอยอมเป็นหนึ่งผู้โอ้โหตีกันเละ
เพลงช้ามันก็ตีกันเหรอ
เพลงช้าก็ตีครับเพลงเร็วก็ตีมีแบบตั้งแต่แบบต่อยกันเฉยๆยิงกันของผมมีทุกแบบ
เพลงไหนที่พีคสุดแบบโอ้ตีกันเละเลยเข้าจังหวะที่พีคที่สุดแล้ว
ถ้าพีคสุดอ่ะจริงๆผมว่าน่าจะเป็นเพลงช้า
เพลงอะไร
ส่วนมากเป็นเพลงช้าเพราะว่าถ้าเพลงเร็ว
ฮะ
My name is กะลาหรือว่าแม่ปิดทีวีหน่อยแม่ ตีนไม่ได้
ทำไม
เต้นอยู่ เต้นอยู่ไม่ทัน
หนุ่มเป็น artist มากๆอ่ะหนุ่มแต่งเพลงมีแต่งเก็บไว้ในคลังไหม
ครับ มีครับ
มีกี่เพลง
โอ้โหเยอะครับ
ฮะ
ที่เคยแต่งในชีวิตนี้ที่ออกมาเป็นผลงานแล้วก็ผมว่าน่าจะสัก50เพลง60เพลง
ที่เป็นผลงานออกมาให้คนอื่นร้องหรือเราร้องเอง
ที่เป็นผลงาน เราร้องเองด้วยเราก็ produce คนอื่นบ้างก็มีบ้างนิดหน่อย
เช่นอันไหนที่ produce คนอื่นแล้วมันดัง
ไอซ์ ศรัณยู
เพลงอะไรอาจารย์มีเพลงอะไร
อยากโดนเคยเป็นเจ้าของเต็มที่รักแต่งเอง produce เองอะไรเงี้ย
โอ
ครับค้รับก็ทำผมเป็นคนชอบทางป๊อปชอบ
แต่มันเรามาดังทางร็อก
ทางล็อก ครับ แต่ว่าหัวใจผมเป็นลิฟต์กับออยครับผม
เดี๋ยวเพลงที่แต่งไว้ในเนี้ยที่ยังไม่มีใครเอาไปทำอะไรมีไหม
อ๋อมีครับมี
ถ้าให้เลือกในเนี้ยเพลงไหนที่เหมาะกับพี่ไหนลองเลือกมาดิเอาเลือกมา
โหมันเลือกไม่ได้เลยครับเพราะว่ามันเหมือนทุกเพลงที่พอเวลาเราแต่งไว้อะผมแต่งเมื่อเช้าเสร็จเนี่ยผมก็จะค่อยมาฟังอีกทีหนึ่งแล้วค่อยมาเกลามันอย่างเมื่อเช้าผมเขียนไว้คนหนึ่งผมก็ ใครบางคนที่รู้ทัน ใครบางคนที่เฝ้ารอ ใครบางคนก็เริ่มท้อ ใครบางคนก็เรื่อยไปอะไรประมาณนี้
เอ้ยติดแล้วแค่นี้ก็ติดแล้วพี่ว่าคนที่แต่งเพลงอ่ะมันจะมีแว็บแว็บแว็บของมันและนักแต่งเพลงมันจะแว็บตลอดเวลาอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
อันเนี้ยลองแต่งให้พี่สักเพลงดูดิ ก่อนตายจะได้ตายตาหลับ
โอ้โ
เป็นบุญปากของพี่
หแต่ถ้า แต่งสดๆเนี่ยผมไม่ได้เป็นสายด้นสดเท่าไหร่ แค่ขอเวลาให้ฉันสักนาทีได้ไหม แค่ขอเวลาได้ใช้เวลากับเธอสักครั้ง ถ้าวันพรุ่งนี้ จะไม่เหลือคำว่ากันและกันขอเวลาให้ฉันสักเพียงนาที อันนี้แต่งสดๆขอโทษนะครับโคตรลุ้นเลยกลัวไม่จบ
พี่เอานะเพลงเนี้ย
<laughs> ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวแต่งให้เสร็จด้วยนะขอเวลาเพราะว่าไม่มีเวลาแล้วเดี๋ยวก็ตายแล้ว
ได้ครับ ได้ครับ
ล่าสุดเนี่ยเรา feat กับส้มมารีเลยนะ
ครับ
เรา feat เพลงอะไร
ลืมได้จริงใช่ไหมครับ
เราแต่งจากอะไรยังไง
คือเพลงเนี้ยจริงๆผมตั้งใจให้มันเป็นเพลงกลิ่น 90 เฮ้ยผมขอกีตาร์อีกที ผมร้องให้ฟังคือเพลงเนี้ยทำมาเพื่อเสิร์ฟเพราะว่ายุคหลังอะผมอาจจะได้ยินคนพูดว่าชอบเพลง 90 ชอบเพลง 90 ผมเลยรู้สึกว่าทำเพลงนี้ขึ้นมาให้มันแบบเสิร์ฟความเป็น 90 เธอลืมเขาได้จริงใช่ไหม ทำใจได้จริงหรือเปล่าเธอยังนึกถึงวันเก่า ใช่ไหมเธอ แล้วฉันควรต้องรอไหม รอเธอแล้วคุ้มหรือเปล่า กลัวว่าฉันต้องปวดร้าวหากการรอ ไม่ทำให้เธอลืมได้จริงๆ
บูตี้ฟิกยังยืดปั้นก้นลดต้นขาบูตี้ฟิกยิ่งเล่นยิ่ง firm
คือบอกว่าแฟนคนนี้คบมานานมาก
ครับ
กว่าจะเป็นภรรยาเนี่ย
ครับ
กี่ปีนะ
26 ปี ก่อนออกเทป3
26
ปีครับ
หนุ่มไปจีบเขายังไง
ตอนแรกเลยเนี่ยผมจีบเขาตอนประมาณม.4 นะครับเขาเป็นเด็กต่างโรงเรียนผมไม่ได้จีบเขานะครับผมจีบพี่เขาครับ
<laughs> คุณนี่
ผมเรียนวงโยธวาทิต
อ่า
แล้วพี่สาวเขาหน้าคล้ายๆลูกครึ่งผมชอบพี่เขามากเลยครับ
<laughs>
เป่าแต่ไปนั่งมองหน้าพี่เขา <laughs> แล้วเผอิญว่าพี่เขาไม่ชอบผมผมมาเป็นเด็กสมุทรปราการเขาเป็นเด็กกรุงเทพเขาช่วงปิดเทอมก็จะมานอนบ้านสวนที่บ้านพี่สาวเขาก็มาดูซ้อมวงโยผมก็เห็นเขานั่ง
ค่ะ คุณจะจีบพี่สาวจีบได้ยังไง
จีบไม่ได้ <laughs> ก็เห็นน้องสาวเขานั่งอยู่ผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้พี่น้องก็โอเคนะ
ทำไมอ่ะ โอ้โห
ไม่คือจริงๆผมแค่เห็นเขานั่งอยู่แล้วผมรู้สึกว่าผมชอบ
อืม
รู้สึกว่าเฮ้ยชอบมากเลยกว่าจะได้เบอร์เขาอ่ะมันต้องขอพี่สาวเขาไงครับมันก็เลยแบบเป็นเรื่องยากหน่อยนั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้น
อืม เคยถามเขาไหมว่าทำไมเขาถึงได้ดีมาจนถึงแบบเขาถึงได้รักเราอภัยเราจนถึง26 ปีเคยถาม
เขากับผมเนี่ยจะอยู่กันเหมือนเพื่อนเช่นผมนั่งกับเขาเนี่ยถ้าผมเจอผู้หญิงเดินผ่านเนี่ยผมสามารถพูดแซวผู้หญิงได้เหมือนเราอยู่กับเพื่อนจริงๆเราคุยได้ทุกเรื่องจริงๆอ่ะ
อืม
มันก็เลยรู้สึกว่าจุดนี้คงเป็นสาเหตุที่ทำให้อยู่กันนานอยู่กันยาวเพราะว่าเราปรึกษากันแบบเพื่อนเขาเหมือนผู้ชายผมมาเหมือนผู้หญิงคือนิสัยเขาไม่จุกจิกไม่เช็คโทรศัพท์ไม่อะไรทั้งสิ้นเลย
โทรตามไหม
คือเขาตามพักหนึ่ง แล้วก็เขาก็เริ่มตัดหางปล่อยวัดเขาก็เริ่มแบบ และเขารู้ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเดี๋ยวมันมาเองกลับมาสภาพมอมๆแล้วก็กลับมาเองอะไรเงี้ย
นี่คือหลักเลยนะ ในช่วงตกต่ำเขาไม่ไปไหนเลยผู้หญิงคนนี้
ครับ ผมว่า ความเป็นผมในวันนี้ที่ผมกลับมายืนได้อีกรอบเนี่ยการตัดสินใจสำคัญหลายๆครั้งในชีวิตเนี่ยเกิดจากคำปรึกษาของเขาการเลือกทางที่ถูกต้องว่าเราควรทำอะไร ควรจะเลือกทางไหนเนี่ยผมว่าส่วนสำคัญมากๆก็คือเกิดมาจากเขาเนี่ยแหละแต่ว่ามันเคยมีคำพูดหนึ่งตอนช่วงที่ผมตกมากๆแล้วผมจำได้ว่าผมนอนอยู่ในบ้านแล้วก็ตอนนั้นไปซื้อบ้านใหม่กัน
อืม อืม
แล้วมันยังไม่มีแอร์
อืม
คือเหมือนเราเพิ่งย้ายเข้าไปเลยแล้วมันก็ไม่มีแอร์แล้วก็นอนอยู่แล้วผมก็รู้สึกว่าแล้วมันหน้าร้อนแล้วผมก็รู้สึกว่ามันร้อนมากเลยอะ
อืม
นอนอยู่ข้างเขาก็เลยบอกเขาว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตเธอแล้วนะ ที่เธอจะลำบาก หลังจากวันนั้นก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะจนตอนนี้เลย
หนุ่มมีอะไรจะขอโทษจูนไหม
ขอโทษครับ ได้ครับ
อยากคุยนานๆจังเลยอ่ะหนุ่มสนุกมาก
ครับ ครับ
ผลงานล่าสุดที่กำลังจะมา
ครับ ตอนนี้มีเพลงลืมได้จริงใช่ไหม featuring น้องส้มมารีครับแล้วก็มีอัลบั้มเต็มแล้วชื่อว่าจอยซึ่ง featuring กับพี่ๆไปหลายๆคนแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ฝากด้วยครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงสักครึ่งปีหลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่
ขอบคุณหนุ่มมากๆเลยขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยครับขอบพระคุณ
ที่ร้าน Home Fresh Hydro Farm นะคะเขามีคอนเซปต์ว่า healthy เท่ากับ delicious นะคะสุขภาพดีด้วยรสชาติอร่อยด้วยนะคะอาหารของเขาวันนี้หลากหลายและดูแบบอู้น่ากินทุกอย่างค่ะเริ่มต้นด้วยไก่อบนะคะสปาเกตตี้ผัดขี้เมาเส้นสดปลาหิมะราดซอสมะขามแซลมอนคีนัวสลัดนะคะอันนี้คือลาวิโอลี่ของที่นี่ค่ะมาชิมกันเลยนะคะเริ่มต้นจากปลาหิมะ เปรี้ยวหวานกำลังกินรสชาติเข้มข้นอร่อยมาก อันนี้นะคะเขาหมักด้วย โยเกิร์ตนะคะบัลแกเรีย อร่อยมาก ถ้าใครอยากกินของอร่อยแบบนี้นะคะมาตรงนี้เลยค่ะ Home Fresh Hydro Farm นะคะอยู่รามคำแหง 167 เปิดทุกวัน 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มเลยค่ะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะอยู่ตอบคำถามรับรางวัลกันก่อนนะคะคำถามท้ายรายการนะคะลูกสาวของหนุ่มกะลาอายุกี่ขวบกี่เดือนค่ะทราบคำตอบแล้วเข้ามาตอบได้ที่เพจเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมนะคะของรางวัลของเราคือหมอนรองหลังดิลิเซียดิลิเซียหมอนที่ทุกบ้านควรมีค่ะอาทิตย์หน้านะคะแม่จะพาไปเมาส์กับใครนะคะติดตามได้ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่าย 3 โมงครึ่งนะคะทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 หรือชมย้อนหลังได้ที่ MY CHANNEL Official ใกล้ถึง 100,000 Subscribe แล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ด้วยค่ะ
จริงๆผมตามพี่คิมอยู่แล้วผมชอบพี่คิม
อ้าวทำไมเราไม่แต่งงานกันอะ
ครับ
<laughs> ล้อเล่นเราไม่เคยคุยกันจริงๆจังๆเลยเนาะ
ใช่ครับคุยกันผ่าน IG
ใช่
แต่การคุยกันผ่าน IG มันสัมผัสได้ ว่ามันมีความอบ
ตอน
<laughs> มี
Amarin Tiwi.